บายดี ຂ້ອຍທັອບ ຄົນປູກຜັກ ມື້ນີ້ມາເຈີກັບທັອບຄົນປູກຜັກອີกแล้วนะทุกคน ตอนนี้ท็อปอยู่ที่เกาหลี เป็นมื้อที่สองของที่มาทัศนศึกษาที่เกาหลีนะทุกคน
บ้านเรา
เช้านี้เฮากำลังรวมตัวกันเนาะ แล้วเฮาจะย้ายບ່ອນพัก จาก กำลังรวมตัวกันจะออกไปหาหยังกินแล้วก็ไปเวียกเนาะ มาท่ารถทุกคน บ้านเพิ่นสะอาดสะอ้าน รถมาแล้วนะทุกคน นี้เราจะเดินทางออกจากไหนนะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า
ไม่เตรียมกันก่อน
เฮาจะออกไปฮันสลิมเนาะ ฮันสลิมนี่จะเป็นสหกรณ์เนาะ ตอนนี้เพิ่นให้อาหารเช้ามาแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าอาหารเช้าเฮาแม่นหยัง ทุกคน
นี่ไง นี่ไง
คิมบับเนาะ ฮอดບ່ອນที่มาฝึกอบรมแล้วนี่เลย
We're gonna do extra game from now, okay? Okay. Introduce myself. I am Yejin.
You are Yejin. 우가 우가 우가.
배우는 시간을 갖도록 하겠습니다.
합니다. 어제 잘 주무셨는지
อันนี้จะแม่นแต่ละประเทศจะขอขอบใจฮันสลิมที่ว่าเพิ่นให้สถานที่ แล้วก็เอื้ออำนวยในการให้ข้อมูลต่างๆ ก่ຽວກັບການທັດສະນະຄັ້ງນີ້ເນາະ. ເຮົາຈະມອບເຄື່ອງ ມາແລກປ່ຽນເຄື່ອງກັນ ເປັນທີ່ລະລຶກເນາະ. ເລີຍ
Mr. Alex Lee.
วันนี้จะแม่นพวกเฮามอบให้เพิ่นเนาะ เอาหกประเทศ เจ็ดประเทศมอบให้กันเลย อาหาร
เบนโตะ
อาหารกลางเว็น กลางวันเนาะ มีหยังแหน่นี่
มีหยังบุ
อีหยังบุ บ่ฮู้ว่ะ นี่เนาะ อาหารเฮา อาหารเกาหลี Korea food is good. อร่อยไหมครับ
แซ่บคัก
แซ่บคักแม่นบ่ คือส้มตำบ้านเฮาบ่
อยากกินส้มตำเผ็ดๆ เนาะ
<laughs> ตอนนี้มูฟไปอีกบ่อนหนึ่งแล้วเนาะ มื้อหนึ่งมูฟไปกี่ที่นะพี่ วันหนึ่งอะ
หลายๆ ที่ครับ จะได้ประหยัดนะครับ มาแค่ 10 วัน จริงนี่น่าจะไปทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งให้หมดเลยนะครับ เลาะไปถึงเกาหลีเหนือได้นะครับ ไปดูนิวเคลียร์
จะไปบ่อนอื่นต่อ ไปเบิ่งกัน เอ้ย ต้นองุ่นเนาะ มักอย่างหนึ่งก็คือว่า ไปไสก็มีแต่ต้นองุ่นนี่ แล้ว ฮอดแล้ว
Is 45 million US dollar, and then this is
จะแม่นบทพรีเซนต์ของประเทศอินเดียเนาะ ทุกประเทศจะมีบทพรีเซนต์ของไผของมันเนาะ นี่เฮากำลังไปต่อเนาะ อีกเมืองหนึ่ง ขี่รถไปอีกประมาณ 50 นาที 5 ชั่วโมงหนึ่งเนาะ นี่เฮามาเก็บลูก อันนี้มีลูกหยังนี่ ลูกพีชเนาะ พี่อัน กินได้บ่
ไม่รู้
แต่เขา
ต้องดู 5 นาทีนะครับ
ต้อง 5 นาที ว่า ให้ผมนี่นะ
โดดโดดโดด
มื้อหนึงนี่เขาขี่รถจักชั่วโมง
1 ชั่วโมงครับ1 ชั่วโมงนี่เขาอุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์
อื้อหือ
เขาเจาะดอยเนี่ยเป็นไฮไลท์ ชอบที่สุด
ที่พักอยู่นี่เนาะ แต่ละคน ย่างเลาะลิ้นตอนค่ำ กับทีมงาน ตอนนี้ประมาณ8 โมงครึ่ง9 โมง นี่เลยตึกเพิ่น โรงเรียนเนาะ